โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับ การเดินทางเข้าประเทศไทย โดยไม่ต้องกักตัว
มีผู้ปกครองสอบถามมาแนวปฏิบัติตอนนี้ทางโรงเรียนยังไม่ได้แจ้งไปเนี่ย เราขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะแม้ว่าจะยังไม่เป็นทางการแต่แนวปฏิบัติตอนนี้นี่คือทางโรงเรียนรอผลการตรวจของนักเรียนเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้ก่อน แนวปฏิบัติทางโรงเรียนจะมีโอกาสให้ผู้ปกครองเอา ข้าวปลาอาหารตอนนี้นี่คือกำลังดำเนินการติดต่อผู้ใหญ่ใจดีลูกไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้เราอยู่ในส่วนของการเผชิญเหตุฉุกเฉินลูกไม่ว่าจะเป็นที่นอนอาหารการกินผู้ใหญ่ใจดีไม่ทิ้งพวกเราลูกใจเย็นๆฝากบอกผู้ปกครองกลับไปด้วยนะคะว่าทางโรงเรียนกำลังจะประกาศว่าให้เอามาส่งเวลาไหนจุดใดทางคุณครูของเรากำลังแบ่งงานแบ่งหน้าที่กันอยู่ทางโรงเรียนกำลังวางแผนจัดการรอความชัดเจนนะลูกเราจะไม่บอกไปทีละหลาย
ไอ้สัส